โอเคสวัสดีทุกคนเลยวันนี้กับผมอีกครั้งเบฟลิปวันนี้เราจะมาแกล้งเอเลียสในเนื่องโอกาสที่โควิดกำลังระบาดอยู่นี้เอเลียสกลัวที่จะติดโควิดมากๆที่เราต้องพูดเบาๆก็คือเขานอนหลับอยู่ในห้องตอนนี้ในเมื่อเอเลียสกลัวแล้วผมจะเกิดไอเดีย ที่จะทำให้เอเลียสนั้นกลัวมากกว่าเดิมแล้วก็คิดว่าตัวเองติดเชื้อมันโควิดแล้วเราจะทำยังไงล่ะเครื่องฟอกอากาศไงล่ะนี่เลยมันจะทำให้ภายในห้องของเอเลียสนั้นอากาศดีแล้วก็สดชื่นแต่เราจะทำอะไรบางอย่างกับเครื่องฟอกอากาศโดยการใส่ซอสพริกลงไปไงล่ะ พอเครื่องฟอกอากาศทำงานแล้วแล้วก็สารที่หลั่งออกจากพริกนั้นก็จะกระจายทั่วห้องเลยแล้วเอเลียสก็จะจามซึ่งเราก็จะปั่นเอเลียสได้ง่ายว่านายอาจจะเป็นโควิดก็ได้นะเอเลียสนอนอยู่ในห้องนี้แหละ เราต้องเข้าไปเอาเครื่องฟอกอากาศก่อน
เขายังไม่ตื่น
นี่ไง กลิ่นเดิมมันน่าจะเป็นกลิ่นน้ำหอมนะ อ๋อใช่จริงๆด้วยมันทำให้หลับผ่อนคลาย แต่ถ้าหากเราเทซอสพริกใส่แล้วก็มันก็จะทำให้เอเลียสแสบจมูกมากๆเลยถ้าเกิดมันไม่เผ็ดแล้วก็ฉันว่ามันอาจไม่ได้ผลก็ได้นายลองชิมดูให้หน่อยสิ มันอาจจะไม่อร่อยนะ
มันไม่ค่อยเผ็ดเลยอ่ะ เออเออแต่แต่มันเริ่มเผ็ดแล้วมั้ย เมสีบอกเมอ่ะ ฉันว่านายต้องดมดูเองว่ะเบน เราเอาไงต่อดีอ่ะ
ฉันว่าเราไปรอข้างนอกดีกว่า ตอนนี้เอเลียสกำลังไออยู่เลยมันน่าจะออกฤทธิ์แล้วล่ะเขาไอหนักมากเลยล่ะ
โอ้พระเจ้าช่วย ไปกูเป็นอะไรวะเนี่ย
นี่นายป่วยหรือเปล่าเอเลียส
<coughs> ไม่รู้อ่ะไอหนักเลย
รู้สึกยังไง
เหมือนคันที่คอมัน <coughs> แล้วก็เสียบจมูก มีน้ำมูกด้วยนะกูเป็นหวัดหรือเปล่าก็ไม่รู้
นายจะเป็นหวัดได้ไง
ก็มันหวัดมันก็ต้องไอต้องจามปะวะมึงจะให้กูปวดขี้แล้วเป็นหวัดได้ไง
ตกลงนายเป็นอะไรเนี่ย
ไม่รู้อ่านเป็นหวัดนั่นแหละกูไม่รู้หรอก
หรือว่านายเป็นโควิดเอเลียส
อาการเป็นอย่างนี้เหรอวะ
ฉันไม่รู้ว่านายไปสัมผัสอะไรมาบ้างเอเลียส
เมื่อคืนกูจับแค่หำ
มันก็อาจจะติดได้เอเลียส
เฮ้ยนี่หำกูเป็นโควิดเหรอวะกูต้องไปเช็คหำละ เฮ้ยนี่หำกูไม่รู้สึกตัวเลย กูว่ากูต้องตายแน่ๆเลยติดโรคนี่นะ
เอเลียสไม่ตายหรอกนะ
เอาถ้าตายขึ้นมาน่ะ
ก็ไปฝังไง
ฝังพ่อมึงอะ
เอเลียสไอ้โควิดเนี่ยมันระบาดมาถึงประเทศเราแล้วนายห้ามเข้าใกล้พวกเรานะ
กูไม่ได้เป็นโควิดหรอกเว้ย
ไม่ไม่เอเลียสเราควรแน่ใจก่อนนะเพราะโรคนี้มันอันตรายถึงชีวิตเลยนะนายอย่าประมาทสิเอเลียส
งั้นแบบกูขอเวลาทำใจอยู่กับพวกมึงก่อนได้ไหม
ไม่เอเลียสนายต้องโดนกักตัวแล้วก็รักษา
เมื่อวานกูแค่แบบจับมือกับกระเทยคนเดียวเอง
เอเลียสมันติดต่อผ่านการสัมผัสเอเลียสแค่เพียงหายใจเราก็ติดต่อกันได้แล้ว
โหมันจะขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เอเลียสนายนายทำไมไม่ดูข่าวบ้างอะไวรัสมันกระจายตามอากาศ
งั้นมึงก็สามารถติดได้เหมือนกูดิวะ
ใช่แต่ฉันไม่ได้มีอาการตอนนี้ก็คือฉันปลอดภัยอยู่
กูว่ากูรู้สาเหตุที่กูติดโรคแล้ววะเพราะไอ้นี่แน่ๆเลย ฟันเป็นแมงไง
บอกไม่ใช่เอเลียส
อ๋อนี่มันพริกนี่วะ เนี่ยกูดูใน Google ก็ได้เขาบอกว่าจะจามจะไอเหมือนหวัดน่ะ
ใช่เอเลียสมันมีอาการคล้ายๆกับหวัดและนายติดแน่ๆเลย
ติดแล้วทำไมมึงเอากูไหมฮะฮัทเที่ยวนี่นี่นี่ปล่อยเชื้อแม่ง
ทำบ้าอะไรของนายนี่เอเลียส
ก็แพร่กระจายความรักให้กับพี่ชายไง
นายบ้าไปแล้วหรือไงเนี่ยคือนายต้องจริงจังกับเรื่องนี้แน่แล้วเอเลียส
ก็กูจะตายแล้วไงเบน
นายจะไม่ตายเอเลียสนายต้องรักษามัน
เดี๋ยวกูต้องทำยาละ
เอเลียสนายเอาเกลือมาทำไม เอเลียสฉันว่าไปหาหมอดีกว่าไหม
ไอ้นี่มันไม่ใช่ยาเนี่ยใช่ไหม
ทุกคนเงียบกูจะใช้สมาธิ
ไอ้นี่มันไม่ได้ผลหรอกใช่ไหม
เฮ้ยยุ่งดิวะ
ปล่อยก็เถอะอย่าไปขัดใจเขาดีกว่านะเอเลียสนายจะกินทำไมเนี่ย
เครื่องดื่มชูกำลัง อ่าสดชื่นแต่มันแบบ เบื่อ
เดี๋ยวฉันช่วยไหมเอเลียส
เบื่อเบื่อ พ่อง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  กูว่ากูจะอ้วกว่ะ
อะไรนะ
เบะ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  ไปแล้วกู
เอเลียสฉันว่าฉันจะป้องกันตัวเองก่อนนะ
เออก็ซื้อพวกหน้ากากอะไรมาใส่นี่แหละกูว่าเออจะได้ป้องกันโรคติดต่ออะไรแบบนี้
ก็ดีเหมือนกันนะ
นี่มึงจะไปดาวอังคารกันใช่ไหมเนี่ย
ไอ้เรื่องมันอันตรายมากไอ้เรื่องเราต้องป้องกันนะ
ใช่เอเลียสมันต้องป้องกันขนาดนี้แหละ
เอาแล้วกูล่ะไม่ไม่ได้ป้องกันอะไรเหรอ
ไม่เอเลียสนายไม่ต้องป้องกันอะไรเพราะนายติดไวรัสอยู่แล้ว
เอาอะไรอย่างงี้เชื้อไม่ไม่เพิ่มหรือวะ
นายก็ต้องรีบไปหาหมอเอเลียส
แล้วหมอจะทำยังไงกูอะ
ผ่าตัด
ตรวจทวาร
แล้วก็ทาแอลกอฮอล์ทั้งตัวเลย
มีมีดไปว่าขอป้องกันตัวหน่อยดิ คือตอนนี้นะเบนกูต้องไปหาคุณยายเพราะว่าคุณยายอาจจะติดไวรัสได้
คุณยายไม่ติดหรอกอยู่ในบ้าน
กูไม่สบายใจขอแค่ไปดู
เอเลียสจะไปใกล้คุณยายขนาดนั้นสิ
นี่คุณยายยังสบายดีหรือเปล่าเนี่ย อ่ะมันจะอะไรของคุณยายเนี่ย ไม่สบายก็บอกดีๆก็ได้มั้ง ว่าเรื่องนี้มันชักจะบานปลายแล้วเบนกูกลัวว่าคุณยายนั้นจะติดไวรัสโคโรนาจริงๆเพราะฉะนั้นกูจะเป็นคนดูแลคุณยายเองพวกมึงไปสถานที่กักตัวเถอะเดี๋ยวกูจะดูคุณยายเอง
ฉันขอฝากคุณยายด้วยนะเอเลียสแล้วเราจะกลับมารับนาย
ไม่ไม่ไม่ต้องมารับกูมึงมึงอยู่นู่นเลยกูจะอยู่กับครอบครัวจนในวินาทีสุดท้ายเบนไปเถอะกูขอเสียสละมันเองเบนไป
เอเลียสตกลงนายอยู่ที่นี่จริงใช่ไหม
ตัดสินใจแล้วเบนกูว่าคุณยายติดไวรัสแน่เพราะฉะนั้นกูจะดูแลคุณยายเองปือไปเถอะไปเลยจำชื่อผมไว้เลียดคุง
ดูสิเอเลียสเอาอะไรมาล้อมไว้ก็ไม่รู้อ๋อพระเจ้าช่วยนี่มันแบบแสดงถึงเขตที่มีอันตรายนะเนี่ยฉันว่าเรารีบลงไปดูดีกว่าว่าข้างในเกิดอะไรขึ้น นี่อะไรนี่คุณตา เอเลียสมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ คุณยายทำอะไรเนี่ย
คุณยายเอากระสอบผมไว้จะได้ปลอดภัยโควิด
เอเลียสทำบ้าอะไรเนี่ย
ไม่ยอมให้โควิดเข้าสิงคุณยายหรอก
คุณยายไปหาหมอสิเอเลียส
เออโควิดโควิดหากระสอบมาใส่เร็ว
นี่คุณยายเป็นยังไงบ้างครับ
คุณยายเริ่มอาการดีขึ้นเพราะใส่กระสอบแล้วโคโรนาน่ะน่ากลัวแต่ตัวเราน่ะน่ารักโควิด สิบเก้ามึงเห็นไหมออกมาคุณยายกำลังมีกำลังใจเนี่ยพวกมึงอยากติดเชื้อแล้วไง กูต้องไปหากระสอบมาเพิ่มนะต้องเปลี่ยนกระสอบทุกชั่วโมงคุณยายเดี๋ยวผมไปหากระสอบเพิ่มนะ